ว่าคือจังพุ่มอยู่หันละมาบอกว่าอาจารย์ ซับไอ้ตัวอยู่หลังนั่นมาใส่หน้าซะ เอาตัวอยู่หน้าไปใส่ท้าย
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้าพารวยครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาที่ วัดพระธุดงค์ครับผมหลังงวดที่แล้วนี้ อย่างนี้อาจารย์ว่าเขา90ครับผมงวดนี้อาจารย์ได้ว่าจะมาทวงบัลลังก์คืนครับผมจะให้เป็น3ตัวบน2ตัวล่างแบบเน้นๆต่องวดเลยครับผมสำหรับได้ตัวนี้มาแล้ว อาจารย์ฝันดีครับผมว่าย้ำให้ตัวใดก็รอมา พิจารณารับชมไปพร้อมๆกันครับผม FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่อง ก้าพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถึงแล้วครับผมก็ มารับชมไปพร้อมๆกันว่า อาจารย์หรือว่าพระธุดงค์นี่ฝันใดตัวใดฝันเน้นตัวใดย้ำตัวใดให้พี่ให้น้องให้ FC ทุกท่านได้รับชมกัน แบบสดๆเลยนะครับเนาะ ครับผม อ่ะตามมาเลยครับวันนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับ
จ้าเจริญพรจ้า
นี่ก็
โยมกาพารวยเนาะครับ
ครับ
โชคพารวยครับ
ฮะ
โชคพารวยครับ
โชคพารวย
ครับผม
ครับ
โชคพารวย
วันนี้ก็ได้มาตามแนวทางนิมิตฝันของอาจารย์ว่า
ดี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 
ได้ยินว่าอาจารย์จะทวงบัลลังก์ขึ้นแล้วจะได้สร้างเฮ็ด สร้างพระองค์มหาจักรพรรดิเนาะครับผมจะขอทวงบัลลังก์ขึ้น
สร้างพระมหาจักรพรรดิ กะมาซอยกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าปัจจัยมหาจักรพรรดิเฮาก็มีแล้วก็คือว่าเฮาอยาก
ครับ
สร้างแบบว่าคำว่าสร้างคำว่าสร้างสร้างก็คือว่ามันไม่เมี่ยงพ่อหรอกคำว่าสร้าง
ครับ
เฮาต้องต่อเติมวัดต่อเติมทั้งอีกที่สิ่งที่มันขาดหายไป
ครับ
บ่ว่าจะเป็นเหล็กบ่ว่าจะเป็น หลังคาสังกะสีมันก็ต้อง ได้บำรุง
ครับ
เพราะว่า วัด โรงพยาบาลโรงเรียน มันเป็นสถานที่ของสังคมอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ที่สาธารณะ เราก็ต้องเฮ็ดให้มันดี บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในอาจารย์ก็เบิ่งได้เช็คตรวจตาเบิ่งบ่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟสายไฟ อาจารย์ก็ได้เบิ่งได้เปลี่ยนได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมันหลายสิ่งหลายอย่างทางวัดก็ขาดปัจจัยคือว่า
ครับ
อาจารย์ก็เข้าสู่แนวทางเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้ว ก็เข้า90เต็มๆอาจารย์ก็ได้ไปบนขอไว้
ครับผม
หางวดไปเว้าก็ขอให้ซอยก็บ่ได้บนดอกไปขอไว้ให้ซอย
ครับ
ไปเก้าวัดเก้าว่านี่อาจารย์ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเงียบหายไปอยู่ประมาณ3 เดือนเพราะว่าช่วงนั้น ดวงตกพระก็มีดวงตกคือกัน
ครับ
บ่ต่างกันกับโยมพระกับคนคือกัน
ครับ
เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงเป็นน้ำทะเล บ้านนี้ก็เลยว่า ให้มาตีขึ้นให้ในเรื่องสันดอก
ครับ
เงียบหายไป พักหนึ่ง
ครับ
พ่อตาเปิดตัวอาจารย์ก็เลย ไปบ้านเฮฮาพารวย
ครับ
เฮฮาพารวยก็ นิมนต์ไปก็เลยไป หม่องบ่อน้ำเก่า
ครับ
ไปวันแรก เมื่อที่ว่าเขาก็คือว่า ไรตักบุญเข่าสัก
ครับ
มากับเขามาให้90ฟันเกี่ยวกับรถเบิกทรัพย์นาคี
ครับ
ก็ตรงกันเบิกทรัพย์นาคีก็มี90
ครับ
มาบานนี้พอมันออกแล้วมันก็ยังมาย่ำตัวเก่าอีก
อ๋อมาอย่าง
ย่ำตัวเก่าอีกคือว่าหยังบาน งวดวันที่1
ตุลาครับ
ตุลา64เฮานี่
2564ครับ
อาจารย์ก็ได้รับกิจนิมนต์ไปสวด พระปริตพุทธมนต์ เฮียนบ้านเฮฮาพารวย
ครับ
ไป
อันนี้ฟันต่องวด
อาจารย์ไปเฮ็ด ฮะ
ฟันต่องวดบ่ครับ
ตองวัด
อืม
อาจารย์ก็เลยไป จุดเฮ็ดทำพิธีในทาง พุทธเฮานี่ล่ะ
ครับ
สวดพุทธคุณธรรมคุณเฮานี่ล่ะ ใส่ขันน้ำมนต์ ไล่ตะสวดอเสวนาไป เลขในขันน้ำมนต์นั้นเป็น10
10
บานนี้มาจุดธูปเทียนยุนาเทียนชัยพระประธาน
ครับ
ได้190
190ไว้ที่ครับ
แล้วก็ บ้านเลขที่เพิ่นก็ยังมัด190อยู่
มาตรงกันเลยบ่ครับอาจารย์
ตรงกันหมดพ่อเสร็จวิธีแล้วอาจารย์กลับมาวัด
ครับ
พ่อตกคำมา ทำวัดแล้วเฮ็ดหยังแล้วจิตอาจารย์แล้วอาจารย์มานอนฝัน มานิมิตความฝัน ว่าคือจังพุ่มอยู่หันละมาบอกว่าอาจารย์ ซับไอ้ตัวอยู่หลังนั่นมาใส่หน้าซะ เอาตัวอยู่หน้าไปใส่ท้าย ตัวอยู่หน้าไปใส่ท้าย
901
เอาตัวอยู่หน้าไปใส่ท้ายเพราะว่า
อันนี้บ่อ๋อให้อาจารย์ ให้เบิ่งว่า
ตัวอยู่หน้าไปใส่ท้ายบัดเขามาบอกวิ่งความนี้
บอก
บ้านเนี่ยอาจารย์ก็เลย ฝันว่าคือจังเบิกทรัพย์นะขี้นะ ผัวเมียน่ะเอารถมาถิ่มไว้ให้อาจารย์
ครับ
ครับ
ให้อาจารย์ครับอาจารย์ครับเดินตะหนาอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าเลขทะเบียนรถของนายอาร์ตนั่นเบิกทรัพย์นขี้นั่นกับโอปอนะบัด09อยู่นะบ้าน
ครับ ครับ
อืม
มันก็เลยมาเหมาะพอดี
ครับผม
แล้วมาตรงกันบ่เนี่ย
แมนแต่ว่าเขาว่า ตัวท้ายแล้วระวังอภีมันเด้อ พี่กับน้องมันก็คือว่าถ้าพี่กับน้องมันก็ต้องเก่าหนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคันเฮาสิอันนั้น10มันก็อยู่ในนี่อยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เฮาสิซื้อ
อันบวกเจ็ดนี่คือหยังครับอาจารย์
1กับ7ตัวเดียวกันนี่ลูก
อ๋อแม่นครับแม่นครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันครับ
อืม
1กับ7ตัวเดียวกันนี่นายกะ
ครับ
ครับผม
บ้านนี่ ถ้าไผงาม วิ่ง5แต่ว่าของอาจารย์มันมีหาพอดีที่บ้านนี่
ครับ
เบิ่งตัวนี้เด้อ
อืม อื
อ๋อนี่
ม
เพราะว่า
ครับนี่หา
มันเคยออกมาแล้ว
แม่นครับมันเคยออกแล้วช่วงที่ว่ามาแรกๆอะที่ว่าผมทวงบัญชีอาจารย์แรกๆเลยนะ
อืม
แมน
วันนั้น
อาจารย์เขาวิ่ง5วิ่ง9แต่ว่าสีล่างสมบูรณ์อาจารย์ต้องหัวพิจารณาแต่ว่าล่างเข้ามาตัวนี้
ครับ
25
ล่าง25
ให้เข้าเบิ้งเป็นแค่แนวทาง
ครับ
คิดหอดอยู่ คิดหอดร้านหน่อยน้ำ โอ้ยก็ห่างหายกันโดนเนาะ
ครับผม
ครับ บัดนี้อาจารย์ก็ได้ทวงคืนแล้วบัลลังก์บัดนี้
ว่างแล้ว
เอางวดที่แล้วนี่
ก็ขอ งวดนี้อาจารย์ก็ขอให้ เข้า
เข้าอีกอาจารย์
เน้นๆ 3ตัว
ครับ
แต่ว่า มือฟันธง อาจารย์ก็สิ หา3ตัวไว้2 ตัวอาจารย์หยุดแค่นี้
สามตัว ประมาณวันที่เท่าใดครับอาจารย์
27 7 28พากันเข้ามา
27 ครับ
27 28
หาอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์สิยิ่งให้แค่3ตัวแค่นั้น
สามตัวชุดเดียวแล้วนะครับอาจารย์
3ตัวชุดเดียว
ครับ
ชุดนี้ให้เข้าไปกันไว้
ครับ
ไม่แน่อาจมันมาตัวเก่า เพราะมันอยู่ในหนีอยู่แล้วแต่ว่า
ตัวเก่า
มารอบหน้าวันที่27 28คือว่าอาจารย์เสียบ่เอา2ตัว2ตัวอาจารย์พอแล้ว
ครับ
มัน3ละ
ครับ
เพราะว่า ใครสอบ17
อื
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้
ม
ให้เบิ่งพิจารณาเอา
ครับ
มันบ่หลายอันนี้ อาจารย์ให้เป็นแค่แนวทาง
ครับ
ครับผม
ให้ไปหยิบสวยสลากกินแบ่ง
ครับ
2ตัวท้าย3ตัวท้าย3ตัวหน้า
ครับ
นี่
ครับ
ให้เป็นแนวทางซื่อๆถ้าใครอยากร่วมสร้างร่วมอะไรกับอาจารย์ก็
ติดต่อมาได้เนาะครับเนาะในทางนี้ครับผมแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็
บนเด้อ อาจารย์ก็ขอ เชิญ
บัญชีของอาจารย์ครับผม
จ้ะ
ว่าผมก็นี่แหละผมมาหอดผมก็จะได้ถวายคันบ่ได้มากก็บ่ได้ถวายนะ <laughs>
ครับว่าเป็นยังก็เป็นยัง ก็มายามกันแน่ <laughs> คิดฮอด คิดฮอด
ครับ
อาจารย์ก็ฝากถึง FC ของ โยมก้า ที่ว่าดูติดตามช่อง YouTube ของโยมก้าแล้วก็อาจารย์ก็ขอฝากช่องใหม่ไว้ด้วย
โชคพารวย
ครับโชคพารวย
โชคพารวยอาจารย์ก็ขอฝากติดตามด้วย ว่าจะเปิดปะเปิดได้โดดไป
เปิดได้เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ขอโปรดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ใส่ปักเขียบักปวดบักหน้าบักเวอร์ให้เพื่อนนำ
ครับผม
ครับ
มีลาบยังดี
ครับ
ก้าสิได้ฮักไป ยังเกาะ ไปสะเดาที
ไว้สะเดา
ใส่ เพราะว่าถ้า การทำ YouTube ก็คือว่า ต้องเข้าก็ต้องติดตามเพิ่นถ้าเราไม่ติดตามแต้มไม่ขึ้นเขาก็ไม่มีตังเติมน้ำมันรถไม่มีตังเปลี่ยนอะไรเพราะว่ารถทุกคันต้องใช้จระบีใช้น้ำมันเบรกใช้น้ำมันเครื่อง
อืม
ต้องท้ายวิ่งเพื่อให้เฮาหาโชควัดอาจารย์นี่โอ้อาจารย์ได้ดังอาจารย์นี่ดังเพิ่นก็ต้องไปแนะนำแนวทางมาให้เฮาได้มวลได้เฮให้เฮาถือว่าเป็นเกมชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ในทางโลก เมื่อมาขออาจารย์อาจารย์สิไล่หนีอะไรกะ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 กับบ่แม่นเพราะว่าลูกศิษย์คือกันฮักทุกคน
ครับ
ครับผม
เพราะว่า อาจารย์อยากสร้างตัวนี้ให้มันจบ
ครับ
เพราะว่าตรงที่จะให้อาจารย์สร้างยังมีอีกมากมาย
ครับ
สถานที่ทำวัดเฮ้า
ครับ
เพราะว่าอาจารย์บ่ได้เก่งในทางเทศอาจารย์ไปแบบที่ว่า สายสั่ง
ครับ
ใครพูดยังไงหูซ้ายทะลุหูขวา
ใช่ใช่
ครับ
สร้างอย่างเดียวตายแล้วไม่ได้ทำบุญ
ครับ
แม่นครับ
ตายแล้วไม่ได้ทำ
ครับ
เราทำความดีช่วงที่เรามีลมหายใจ
ครับ
เราอย่าไปทำความดีช่วง4 โมงเย็น
จั่งใดสิโมงเย็นอาจารย์
หูปะ
ตาย
ตาย
โอ้ย
4 โมงเย็นประกาศตีเมดเด้ข้าน้อย
โอ
เออ
้
แม่นมาลูก
แม่นอยู่ครับ
ครับ
เข้าสร้างอย่างเดียว
ครับ
ถ้าพวกเราไปซา ปากของคนนี่ สิลอยเฮาปันท่อน
ครับ
เราคิดว่าเราทำดีแล้ว
ครับ
ถูกต้องแล้วเราก็ทำ
ครับ
นี่เป็นธรรมะในจุดน้อย
ครับ
ครับผม
คนพูดให้เราก็คือเขาทำไม่ได้เหมือนอย่างเรา
ครับ
คนที่อิจฉาเราเขาไม่มีเท่าเรา
ครับ
ถ้าเขาพูดให้เราแผ่นดินเขาสูงกล้วยออกเป็นลูกแฝดงัวออกเป็นลูกสามตัวก็เขาพูดไปเราก็อนุโมทนาสาธุบุญให้เราสู้
ครับ ครับ
สู้
ผม
ให้เราคิดว่า เราดิ้นเราถึงอยู่ได้ถ้าเราไม่ดิ้นเราไม่อยู่ได้
ครับ ครับ
ทุกอย่างมีอุปสรรคทุกอย่างมีคลื่น
ครับ
เห็นคลื่นทะเลวะ
เห็นครับผม
ให้เราทำตัวเป็น ภูเขาที่หนัก
ครับ
คลื่นเซาะกับบ่บิน
ครับ
ถ้าเป็นกระแสไฟให้เราเป็นตัว R
ครับ
แรงต้านทานกระแส
ครับ
อาจารย์ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เนาะ
ครับผม
ได้ ว่าสิแก้หนาขึ้นบ่ได้ <laughs> ใครอยู่90ซอยสงสัยงวดนี้ก็สิซอยอีกแล้วเนาะ <laughs>
ครับผม ครับวันที่ได้ ไปเรื่อยแล้วครับอาจารย์ยาวเลยครับวันที่นี้
จ้าสาธุสาธุขอไว้สี่งวดเด้อ
ครับผม สี่งวด
ยัง อีกงวดเข้าไปเราหนึ่งแล้วบ่
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ยังอีกสี่เห็นบ่ถ้าตัวนี้ออกไปนี่ก็สิยังอีกสาม
ครับ
สาม
ครับ
งวด
ครับผม
อาจารย์ก็สิไปเสาะหาภูมิไหนที่ดีตรงไหนที่ว่า
ครับ
คักๆบ่ตัว
ครับครับ
ครับเอาคักๆเลยครับ
ว้าย ก็คือจะกล้าไปละ
ครับผม
<laughs> ละ
อันนี้ก็ สาธุแล้วอาจารย์ครับผม
จ้าจ้าลูกจ้า
อันนี้สิได้ล่าอาจารย์นะครับวันนี้ ครับวันนี้ผมก็สิได้พามาสรุปแนวทางของ พระธุดงค์หรือว่าพระตีครับผมก็ได้มาเป็น901แล้วก็1กับ7นี่เป็นตัวเดียวกันครับผมสำหรับเลขวิ่งนี่คือ5กับ9ครับผมแล้วก็2ตัวนี่มี9 1 6 1 5 4ครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ อาจารย์ก็ได้ฟันดีครับผม FC ท่านไหนที่ว่ามักก็ลองพิจารณาครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่ ซื้อเนาะผ่านไปครับผม FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ